ทรทัศน์ยี่ห้ออคอนิติกอาการโจมืดมีเสียงคอยสิลองเปิดเบิง่งว่ามันสิคื้นภาพบ่ในด้านหลังมันเป็นแบบนี้ มาวัดสีวัดไฟวัดไฟไปเลี้ยงหลอด led ว่ามันมีบอสิวัดค้อมเลยค้อมระวางข้อลบก,กับข้บวก ที่วัดคอมเบิงมามันได้ไฟเท่าไหร่โอ้ได้ล่อยกว่า,วาแล้วได้ล่อยน้อยหนึ่งแล้วก็ตกลงมาค่ขอยคืนแบาแมนหลอด led ขาดแล้ว สังเกตจากหมวนอตนี้มีสามแถวมีสามแถวแต่ว่าแถวลรจักดอกกยังบ่ฮูแล้วก็สีแก้จอเลยแก้จอแล้วก็สี่าซอกเบิงว่ามันขาดจากดอก ถ้าว่ามันขาดหลายดอกก็จะเปลี่ยนมืดทั้งมืดทุกดอกเลยแต่หากว่ามันขาดดอกหนึ่งหรือว่าสองก็จะตัดยองเอาหรือว่าหาดอกม่ยองแต่ว่าตอนนี้ต้องแก้จอให้มันเลวสะก่อนการแก้จอนี่ก็ได้คอยแก้ได้ แล้วมันระวังจานตะจอแตกต,ตอนนี้เห็นงไงไดอก LED ละต้องเอาพายางขาวๆนี่ออกกัน เพื่อจะได้วัดเบ่งดอก LED ว่ามันขาดจากดอกอก็ใส่เครื่องแทรกลด LED แทกไปเทละแถว แถวนี้ขาดดอกหนึ่งหมายไว้ก่อนแถวนี้บนมีดอกขาดรุ่นลงเห็ดกระเส่ต่ำๆเบ่งว่ามันมีดอกไหนเสียมบ่ก็ห้งบวชดอกรุ่นลงอีกเบ่ง ก็ยังหงบดสดอกแถวนี้ถือว่าด,ดีมาเบ่งแถวที่สองอีกไหมก็โบหงแต่ดอกเดี่ยวมาเบ่งแถวสุดท้ายโบหงดอกหนึ่งหมายไว้กันแล้วก็สีใส ลอด LED แบบนี้มาวางเอาเลยเพราะว่ามันเสื่อมดอกหนึ่งแล้วก็ขาดดอกหนึ่งก็ะซียองเอาสอ,อันถ้าหากว่ามันบทนหรือว่ามันกลับมาเท่า,าก็จะเปลี่ยนมืดทุกดอกเลย ใ่ว่าตอนนี้ใส่ไปสองดอกสักก่อนตอนนี้แส่เอาดอกเก่าออกก่อนเวลาเอาแส่มันก็ออกแตนเป็นยางพลาสติกคู่ออกส่วนว่าที่เป็นตะกัวนั้นยังติดแน่นอยู่ ต้องได้ค่อ,คอยแสบแสแหงนี่ลายท้องขาดเบ็ดก็ได้ค่อยแสบแบบนี้แหละค่อยแสคอยจิม้ม ส่วนที่เป็นเป็นนาาที่ว่ามันติดตะกวัวเนียก็จะต้องได้เอาหัวค้อนจอดมามาจี้ออก้วจี้ออกบดทั้งสองอันเลยแล้วก็ใส่ปลายคีมควขงขู่ที่มันเพียง ก็สีไส้สกอเทปนี้ติดวางบังไว้สีไส้สองสั้นเลยเพื่อเพื่อให้มันทับประกัน ยุ่เบื้องนี่ก็บเฮดคือกันกาสตติดสองสองสั้นคือกันเป็นสกอตเทปเคียนเขียนไฟธรรมดานี่แหละแต่ว่าก็คือว่ามันใส่ดีดีอยู่ จากนั้นก็เอาดอก LED มามาวางใส่มันมีกาวลอ,อก,กาก่อนแล้วก็วางให้มันเคืองเงเทียบกับดอกอื่นให้มันเคืองกันให้มันซื้อกันกับดอกอื่น นนนนดอกใบนี้มันเป็นดอกอะไรมันมีกาวติดมาพร้อม ตอนนี้ขูดบอนจอดสายไฟขูดบอนที่จะจอดสายไฟขูดเอาบอนแผงมันเลยขูดจนให้เห็นเนื้อทองว่าจะเป็นขูดหลายก็ได้เพราะเพราะหเห็นเนื้อทองแล้วกะ็เอาละเบื้องนี้ก็คือกัน ฉะนั้นก็นหยอดตะกัวในห,หนึ่งจอใส่ไฟใส่ จเจ้าเียไฟแล้ว,ลวกาซีมาวัดเบ่งมามันหงบดสุดอกบ่แถวนี้ก็ยังหงบุสุดอกคือเกา่าแถวนี้ก็หงมบุสุดอกใส่กระเสต่ำๆในการหวัดเขาจะได้หัวามันหงบุสุดอก อันนี้ก็คือกันไปเมียนอุปกรณ์เลยได้ว่าสิบ,บทดลองเปิดให้เบึง้งนี่ได้ว่าคอยสีประกอบจอเลยแล้วสิไปวัดไฟให้เบึง้งหลังจากประกอบจอแล้วล่ะ สิบเบวัดไฟเบองวามันได้จากวลตามที่ค่อยคิดไลนี่มันมีอยู่แถวละเจ็ดดอกมี3แถวก็จะตกอ,อยู่ประมาณ63วลถ้าหากว่ามันปกติมันต้องมีไฟเที่ยววัดตกค่อมอยู่ที่ไฟเลี้ยงหลอด led นี่จะต้องได้อยู่63โวล ตอนนี้ต้องประกอบจอให้มันเล้วซะก่อนตอนประกอบจอันีแกาย,ยากพอๆพกันกับตอนแกะต้องได้ระมัดระวังขึ้กันวันนี้สิมาบัดไป ตกคคอมเลยว่ามันได้จากวนเปิดได้หกสิบห้าวนได้ซ้ำนี้ค่อยกับเอาละถือว่าสหรับค่อยขึ้นมามันปกติแล้ว คิดว่าแตเก่ามันก็น่าจะํำนี่คอยกัดสีอาร์ดฝาเลยแล้วมาลองเบิ่งภาพตอนนี้ค่อยจะเปิดเบิ่งภาพว่ามันหงบ่เปิดแล้วนี่ขึ้นอะโคโนิติกแล้วแ,วแ,วาน,าแน่ได้ภาพลวทีว่าปกติ ที่ว่าสวยงามเอ้าท่านี้ได้พี่น้องเด้นุ่มสมผักสบายไม่เกิดการเปียนผิรวมไปถึงขอบด้านบนตรงนี้คุณผู้ชมครับขอบด้านบนตรงนี้